พอลมสงบทุกอย่างก็เงียบ <laughs> เออ เงียบเป็นปลิดทิ้งเลยทีเนี้ย โอ้ มาเด้อกวาดหิมะบัดนี้ รอบสุดท้าย <laughs> รอบสุดท้าย 6 โมง ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งแล้ว ใครว่างมา มา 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 เบิ่งมันสิตก มันสิลมพัดแล้ว บรรยากาศก็จะประมาณนี้ เหมือนเน็ตค่อยจะไม่โอเลย ไม่น่ารอด ถ้าจอดำก็คือไปแล้วเด้อ ลมสงบแล้ว บรรยากาศก็เลยประมาณนี้แหละ กวาดเท่าที่เรากวาดได้ ก็คือกวาดเฉพาะที่จอดรถนี่แหละ นอกนั้นก็แทรกเตอร์กวาดเอง เน็ตก็กาก อากาศก็ดูๆ เอา ประมาณนี้แหละ ไม่ได้คุยกับใครเด้อ พามาชมบรรยากาศเฉยๆ <laughs> มากวาดหิมะ เสร็จแล้ว <laughs> ต่อไปก็เป็นหน้าที่แทรกเตอร์ หมดหน้าที่เราแล้ว โอ้ยโทรศัพท์ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ สาวพิจิตรคนงามสวัสดีค่ะ ทำไมมีแต่น้ำนะ <laughs> หน้าจอข่อยก็มีแต่น้ำ Hello my friend โอ้ยข่อยอ่านบ่ออกเลยบาดนี่ภาษาอย่างเนาะบาดนี่ กี่โมงใช่ไหม น่าจะทุ่มหนึ่งอ่ะ ทุ่มหนึ่งเนาะ พี่พึ่ง ทุ่มหนึ่งไหม ทุ่มหนึ่งอ่ะแหละ ออกมา6 โมงกว่า ออกมากวาดไอ้นี่รถไว้ เพราะว่า ถ้าไม่กวาด พรุ่งนี้ออกไม่ได้ ออกมาเสียบฮีตเตอร์ไว้ไหม มาดามสุคนสวยเป็นไงบ้าง เสียงมีอะไรย้ายเสียงแหบ มันไม่ลมแล้ว มันหยุดลมแล้ว เศร้าลมเหรอ คอยเพิ่งเข้าบ้านบ่ เพิ่งเข้าบ้านใช่ไหม มันเลิกลมแล้ว มันนิ่งแล้ว มันนิ่งแล้ว ทำงานต่ออีก3 ชั่วโมงกับขับรถ ตอนนี้6 โมงย้ายเลิกประมาณเท่าไหร่เฮ็ดต่ออีก4ปาดสิบ่4 ทุ่มพุ่นบ่4 ทุ่มบ่เลิกเท่าใด ทำต่ออีก3ทำต่ออีก3ใช่ไหม ขับรถพร้อมกับ4แสดงว่าไกลบ่ ไกลไหมนี่ไงหน้าที่ก็แค่นี้เอง ก็เอาตรงดากรถนี่แหละ นี่ตรงดากรถเนี่ย <laughs> ที่เหลือก็แทรกเตอร์แทรกเตอร์เอาต่อ แล้วก็ทางเดินเอาแค่ทางเดินแล้วก็ ทาง แมวออกมาปัสสาวะอุจจาระได้แค่นั้นเอง เนี่ยหน้าที่มีแค่นั้น นอกนั้นก็กองเอเล่อยู่นี่แหละแทรกเตอร์ทำหน้าที่ต่อไป พอละเมื่อย หายใจก็บ่ออก <laughs> พาไปดูถนนพาไปดูถนน พาไปดูถนน นี่นะถ้าไม่กวาดเนาะ ถ้ารถไม่มากวาดก็ต้องลุยไปแบบนี้ตอนเช้า ตอนเช้าถ้าไม่มี ถ้ารถเทศบาลยังไม่มากวาดถนนเนาะ เราก็เดิน เตะไปอย่างนี้เลย เตะไปอย่างนี้เลย รถก็มา เขาก็มารอบสุดท้ายเหมือนกัน รถแทรกเตอร์ รถเทศบาล รอบ6 โมงแล้วก็รอบประมาณเที่ยงคืนเนาะตกมันนั้นตกหมดมือไง มาแล้ว วันนี้มันก็จะมา เกตนี่นะ เนี่ยมันจะมาส่วนทางเขาเฮียนเฮาเนี่ยมันก็สิเป็นคันแท้นามันก็สิเข้ายากไง เฮาก็ต้องมากวาดออกกระสั้นรถก็ออกบ่ได้เพราะว่ามันหนาวยามคืนนะ-25ยามมื้อเช้า-17กวาดหมดมือหมดมือเลยมื้อนี้รถเทศบาลแล่นแบบ <laughs> เนี่ยก็ตกอยู่อย่างเงี้ย 3 ชั่วโมง รวมขับรถพร้อม 4 ชั่วโมง ก็ไกลอยู่เลยล่ะยายซั่นเนาะ หรือจั่งใด มันตกแบบนี้บ่ นอร์เวย์ตกแบบนี้บ่ มันก็กวาดบ่ทันล่ะ เบิ่งแหน่เนี่ย เขากวาดไปเมื่อกี้เนี่ย เป็นร่องรถอีกล่ะ มันตกแบบเนี้ย แถวนี้มันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าแถวฝรั่งเศส แถวใดล่ะ เนเธอร์แลนด์บ่ อังกฤษจั่งซี้ เขาเจ้าบ่เคยตกแบบนี้นะ มันก็เลยเป็นแบบ เป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าปีนี้โลกเราเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ พี่ โอ๊ย ใครเนาะเนี่ย คุณคนสวย เนวาดาเป็นไง เนวาดาเป็นแบบนี้ไหม เนวาดาเป็นแบบนี้ไหมคะ <laughs> อย่าบอกเลยว่าแห้ง <laughs> ใครเอ่ย ว้าย ทางนี้ก็ตก พี่อีเจใช่ไหม ใครเอ่ย โอ๊ย จำไม่ได้ <laughs> ใช่พี่อีเจไหม อีเจใช่ไหม พี่อีเจเก็บเห็ดไหม หรือว่าใคร โอ๊ย จำไม่ได้เด้อ ขอโทษเด้อหลาย จำรูปโปรไฟล์แดงๆ ได้อยู่ น่าจะเป็น ใช่แน่ๆ เลย <laughs> ตอนนี้ <laughs> ละลายหมดแล้ว <laughs> ทางนี้ทั้งวันเลย ตอนเหนือ ยามตอนกลางคืนเนี่ย โอ๊ย บ่อยากจะพากย์เลยอะ แล้วพี่ผ้านอนจนแบบขดจนกระดูกกระเดี่ยวเบี้ยวไปหมดเลย <laughs> กระดูกกระเดี่ยวเบี้ยวไปหมดเลยอะ สุดยอด นึกว่าจะไม่มา ปีนี้นึกว่าจะไม่มา ละลายแล้วใช่ไหม ปีนี้นึกว่าจะไม่มาไง มาช้าแต่ก็มา หน้าจอค่อยเปียกหมดแล้ว เนี่ย แถวเนี้ยที่ตัดหญ้าไปเมื่อเดือนที่แล้วนะ <laughs> ตัดหญ้าไปเมื่อเดือนที่แล้ว <laughs> เปียกหมดแล้วอะ หน้าจอเปียก รถกวาดถนนกวาดอยู่หมดมื้อ พี่ลาย สวัสดีค่ะ หนาวบ่ หนาวบ่ สุดยอดความหนาวใช่ไหมประเทศไทย หิมะตกภาคอีสานปีเนี้ย ปีนี้มาช้า เริ่มมานะ แถวนี้เนาะ เริ่มมา มาแรกๆ เลยอะ ตุลา ตุลา แล้วก็มาหิมะเปียก แล้วก็ละลายไป แล้วก็มาเริ่มเนี่ย ตอนจุดพลุอะ จุดพลุตอนสวัสดีปีใหม่แหละ โอ้ย เริ่มตั้งแต่นั้นมาเลย เท่าทุกวันเนี้ย <laughs> จักลาวไปหลบลี้อยู่ไส เนี่ยคือกวาดไปเมื่อกี้เนี่ย หนาวแม่นบ่บึงกาฬเนาะ พี่ไลอยู่บึงกาฬ กาฬสินธุ์ก็หนาวหนาวค่ะหนาว-15 -10โอ้ย15 16องศาเนี่ย ส่ำหน้าร้อนอยู่เมืองอยู่ทางนี้เนาะบ้านเราก็แบบโอ้โฮสุดๆเลยอะผู้เฒ่าผู้แก่ เอา กำบังบังไว้เอา หน้าจอเปียกแล้วบ่เห็นตัวหนังสือแล้ว <laughs> มาเด้อผู้ใดอยากสัมผัสความหนาว มาสวีเดนเนี่ยไม่มีผิดหวังของแท้เลยแหละ <laughs> ของแท้และแน่นอน สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> สวยแบบหนาวๆ เนี่ยแถวนี้ย่างไปนี่คือแบบบัวเลยอะมันเป็นร่องน้ำเนาะ มันเป็นร่องที่ยายไพมากวาด มาตัดหญ้าอยู่บ่อยๆอยู่แถวนี้แหละ ไม่มีอะไรให้ดูเลยตอนนี้หน้าจอค่อยมัวหมดแล้ว มันก็จะแบบนี้แหละ ทั้งอาทิตย์เขาว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะก็ทั้งอาทิตย์แหละมื้อนี้วันหยังวันพุธ วันพุธที่6ใช่ไหมที่7วันพุธที่7แล้ว พฤหัสศุกร์ประมาณวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเริ่มสลาย <laughs> ดอกฝ้ายจะบานเป็นหิมะเปียก พอได้มีหิมะเปียกปุ๊บมันก็จะกลายเป็นฝนพอแต่ฝนแล้วมันก็จะทุกอย่างก็จะละลายกลายเป็นน้ำก็เอาบุญบั้งไฟต่อเลย <laughs> วัฏจักรของหิมะก็จะประมาณนี้ พามาชมบรรยากาศตอน1 ทุ่มสวีเดน ตอนเหนือสวีเดน หน้าจอเปียกแล้วอะ มากวาดทางเข้าเนี่ยเบิ่งทางเข้าเนี่ย กลางคืนมันหนาวแล้วมันออกบ่ได้หรอกรถมันออกบ่ได้เพราะว่ามันจะแข็ง หน้าจอเปียกแล้วมองไม่เห็นอะไรเลย ให้เบิ่งทางย่าง หนาว ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว มีแต่ความหนาว พี่วันคนสวย มัน ปั้นไม่ได้เด้อหิมะน่ะ หิมะตุ๊กตุนตุ๊กตาน่ะ มันหนาว คนจะตาย คนจะตายก่อน มันหนาวค่ะมันหนาว หนาวมากเลยอะ โอ้ย น้องบัว เป็นไงอังกฤษ อังกฤษก็ถล่มทลายใช่ไหม อังกฤษก็ว่าสุดยอดอยู่นะปีนี้ ทางนี้มันเรื่องปกติไง ทางโน้นเลยเป็นเรื่องแบบปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ที่ผิดปกติ ค่อยเปียกนะ ขาวไปหมดพี่วัน ทำอะไรก็ไม่ได้ ลมเพิ่งจะสงบ กรุงเทพหนาวไหม กรุงเทพหนาวไหมพี่วัน สาทรเป็นไง จอมันเปียกแล้วมันอ่านไม่ออก เท่าไหร่กี่องศาเย็น เนี่ยมันไม่ลมแล้วไง มันนิ่งแล้วนะ เสียงสกูตเตอร์ พระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์เต็มดวงใช่ไหม ถึงมือค่อยเปียก -2 โอ้ย -2 กำลังดีเลย ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ มัน พี่วันมันมีอะไรไหมเนี่ย วันเขาดาวพระจันทร์ดวงโต ตอนนี้เต็มดวงไหม ท้องฟ้ามันขาวอ่ะ เหมือนมันสว่าง เหมือนมันสว่าง มันขาวไหม สาวตุ้มคนงาม ไห้เฮ็ดหยังคุณผู้หญิง <laughs> คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงเดียใจ เน็ตหมุนติ้วๆ เลยอะ หมุนไหม เน็ตหมุนเนาะ มาเด้อจ้า กินข้าว เพิ่งแล้ว แล้วแลงกินแต่เว็นแล้วฟ้าวออกมากวาด มันมืดไหม มันมืด โอ๊ย มันมีเน็ตบ่นี่ นี่มันหยัง มันคือดำปี๋ๆ จั่งซี้ เน็ตกาก ทุกอย่างสงบนิ่ง ทุกอย่างสงบนิ่ง เห็นรถมาจอดอยู่นี่ บ่เห็นมาทางนี้จักเทื่อ มันไปทางอื่นเหรอ จะกวาดหม่องนี้ไง รอกวาด รอกวาดหม่องทางเข้าเนี่ย เพราะว่ามันเกตแล้ว มันเป็นคูขึ้นมาแล้ว มันรถออกบ่ได้ยามมื้อเช้าอะ มันไปเส้นอื่นล่ะ เขาไปแล้ว เขาไปแล้ว <laughs> รถไปเส้นอื่นเฉยเลยค่ะ เน็ตหมุนติ้วๆ เลย โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เลยนะ ขอบคุณมากๆ เลย ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาชมบรรยากาศตอนเหนือสวีเดน สภาพภูมิอากาศช่วงนี้เนาะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์จนฮอดวันศุกร์วันเสาร์พุ้นแหละ นางเพิ่งจะมาแล้วนางก็มาอย่างถล่มทลายเลย เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งมาให้ชม อุณหภูมิยามคืนก็ลบ 20 อัพนั่นล่ะ 20 25 ยามมื้อเช้าก็ดีขึ้น 17 ลบ 17 ลบ 18 ประมาณนี้ เอาบรรยากาศมาให้ชมกัน